พี่น้องของไก่พารวยครับผม มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม แอดกสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ของไก่ พารวยครับผม ไปติดตามกับเลขพระกับเลขอาจารย์ชัยญานะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเลขอาจารย์ชัยญา สิมาแปลกนะครับ สิแปลกจังไดเนี่ยเราไปเบิ่งกันนะครับเนาะ พี่น้องของไก่พารวยครับ เมื่อนี้แอดก็ได้นำติดตามกับอาจารย์ชัยญานะครับ เพิ่นก็บ่สามารถสิว่าเฮาสิทำคลิปได้นะครับสิบ่ให้ถ่ายหน้าถ่ายหยังนะครับบ่บ่ให้สัมภาษณ์นะครับ งวดนี้แอดก็มีความรู้สึกว่าแปลกๆนะครับ เพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์และบ่ให้หยังนะครับ แต่มื้อนี้เพิ่นเลย แอดก็เลยเห็นเพิ่นลงมาจาก วัดพระแท่นนั่นแหละครับ จากไหว้พระเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีผู้มาเอาเลขหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งสองสองหนึ่งครับผม แอดก็ยังบ่แน่ใจครับผม ยังบ่แน่ใจว่าสิเป็นเลขของเราบ่นะครับผม แอดก็เลย รอสรุปนะครับรอสรุปรอสรุปที่นี่คือหมายความว่า แอดก็สิ ถามทางญาติพี่น้องทาง บ้านนะครับ ว่ามันสิเป็นเลขตัวนี้บ่นะครับผมเป็นเลขอันนี้บ่ครับผม หนึ่งสองสองหนึ่งนี่บ่หรือเปล่าครับผม <coughs> แอดก็ได้โทรถามเลยนะครับ ปรากฏว่านะครับ เป็นเลขสามตัวครับ เลขสามตัวข้างบนนะครับผม เลขสองหนึ่งสองครับผม หนึ่งสองสองหนึ่งนี่เป็นเป็นคือเลขเพิ่นมาจับเอาลอตเตอรี่อยู่นี่ อยู่ วัดพระแท่นนี่ครับ ลงมาเอา ลอตเตอรี่อยู่นี่ครับผม แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ปกติแล้วก็เพิ่นสิสัมภาษณ์แล้วให้คุยแล้วก็เขียนเลขให้นะครับ แต่งวดนี้ แอดก็มีความรู้สึกว่า <coughs> มันแปลกครับ แปลกที่เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์และเพิ่นก็บ่นั่นครับผม เพียงแต่แอดก็สังเกตว่า ผู้ที่ลงมาลงเอา ลอตเตอรี่นะครับ มาซื้อลอตเตอรี่นะครับเพิ่นซื้อสองหนึ่งหนึ่งสองครับ ซื้อไปนะครับ แต่นี่แอดก็เลยได้ติดตามกับ ญาติทางบ้านครับ ทางพุ่นทางบ้านครับ ก็ปรากฏว่าเป็นเลขสองหนึ่ง สองครับเป็นเลขหาบครับผมสองหนึ่งสองครับผม พี่น้อง ใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับเด้อพิจารณาเบิ่งครับ มันสิจังไหนครับผม มันบ่คือก่อนๆนี่ครับ มันสิมาลักษณะนี้ครับผมก่อนๆนี่เพิ่นให้สัมภาษณ์แล้วเพิ่นก็เขียนให้นะครับ แต่งวดนี้เพิ่นก็เป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับ ที่เรามาที่แอดเรามาเนี่ยครับผมก็พิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้องตัดสินใจเบิ่งใส่วิจารณญาณและพิพินิจพิจารณาเบิ่งคักๆครับผมก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่บอกให้แอดติดตามให้แน่ติดตามให้แน่แอดก็พยายามติดตามให้แล้วครับผมก็ได้แค่นี้ครับผมได้ส่ำนี้นะครับก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้หลายนะครับ ได้แค่ตัวเลขจั่งซี้มาให้ครับ เอฟ ซี ได้พิจารณากันครับผมพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดได้เด้อครับเด้อผู้ใดที่ยังบ่ติดตามก็ติดตามให้นะครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจกันครับ ในการหาเลขหาหวยให้กับพี่น้องคือเก่าครับผมนั่นแหละครับพี่น้องเลขหนึ่งสองสองหนึ่งนั่นคือเลขเพิ่นที่ลงมาจากวัดพระแท่นแล้วเพิ่นมาดึงเอาลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับเลขสองหนึ่งสองนี่ก็เป็นเลขที่เพิ่นที่แอดได้มาจากทางบ้านครับผมพิจารณาเบิ่งล่ะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็สินำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ